ต่อกับเรื่องที่วันนี้จะนำมาเล่าให้ฟังก็เป็น 10 ธุรกิจดาวรุ่งดาวร่วงในปี 2569 ใครเห็นด้วยกับเรื่องไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะครับ ล่าสุดครับทางมหาวิทยาลัยหอการค้าได้ทำวิเคราะห์เศรษฐกิจไทยครับในปีนี้แล้วก็พร้อมกับระบุ 10 อันดับธุรกิจดาวรุ่งดาวร่วงของปีนี้มาครับคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยปี 2569 เนี่ย GDP จะขยายตัวเพียงแค่ 1.6% ครับเติบโตแบบชะลอตัวลงหรือว่าเติบโตแบบถดถอยนั่นเองนะการส่ง
หมอนสุขภาพเทมซอฟรุ่น 3D Orthopedic ที่ FN ทุกสาขาและ FN Mall
ออกคาดว่าจะลดลงประมาณสัก 1% แล้วก็หนี้ครัวเรือนยังคงสูงมากๆอยู่ที่ 84.2% ของ GDP ครับเม็ดเงิน ที่จะเกิดขึ้นในช่วงของเลือกตั้งก็อาจจะไม่ได้สนับสนุนมากมายนัก ถึงแม้ว่าจะมีเงินสะพัดสูงถึง 40,000 ถึง 60,000 ล้านบาทก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นแคมเปญต่างๆการหาเสียงหรือว่าการใช้เงินในการทำแคมเปญต่างๆนะก็ต้องไปดูกันครับว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเปล่า ทีนี้มาดู Mega Trend กันก่อนนะว่าในปีนี้เนี่ย Mega Trend จะเป็นยังไงก็แน่นอนครับ Mega Trend ในปี 2569 เนี่ยก็จะมุ่งเน้นธุรกิจที่เกี่ยวกับ ESG มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมสังคมแล้วก็ธรรมาภิบาลรวมไปถึงเรื่องของธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็ดิจิทัลครับจะกลายมาเป็นหัวใจหลักนะโดยเฉพาะเรื่องของ AI นั่นเองนะ มาดู 10 อันดับธุรกิจดาวรุ่งในปี 2569 นะครับว่าเป็นยังไงจากคะแนนเต็ม 100 นะก็ค่อยๆไล่มาจากอันดับที่ 10 ก่อนแล้วกันอันดับ 10 เนี่ยได้คะแนนไป 89% นะ89 คะแนนนะครับก็คือยานยนต์ EV ครับ ก็จะได้รับการนิยมมากๆนะแล้วก็ กิจกรรม ที่เข้าข่ายเกี่ยวกับธุรกิจนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบินร้านเสริมสวยตู้หยอดเหรียญธุรกิจกีฬานี้ก็อยู่ในอันดับ 10 เหมือนกันครับได้คะแนนประมาณนี้อันดับ 9 ครับประกันชีวิตนะหรือว่าพวกประกันภัยอันนี้อยู่ที่ 89.3 คะแนนนะรวมไปถึงเรื่องของอาหารแล้วก็เครื่องดื่มครับแล้วก็ที่ปรึกษาทางสิ่งแวดล้อมด้วยอันนี้ก็ได้อันดับ 9 ครับอันดับ 8 ก็เป็น EV Station ครับศูนย์ให้บริการเกี่ยวกับรถไฟฟ้าหรือว่าการชาร์จนั่นเองนะรวมไปถึง FinTech แล้วก็การชำระเงินแบบดิจิตอลด้วยนะอันนี้ก็จะได้อยู่อันดับ 8 ครับอยู่ที่ 90 คะแนนครับอันดับ 7 เป็นที่ปรึกษาทางการเงินครับอันนี้สูงถึง 90 คะแนนนะ 90.9 คะแนนเลยนะก็เป็นเรื่อง การให้คำปรึกษาด้านการเงินแล้วก็การวางแผนการลงทุนนั่นเองอันดับ 6 คือพลังงานทดแทนครับไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์หรือว่า Wind Energy อะไรเงี้ยก็จะอยู่ที่ 91.5 คะแนนนะรวมไปถึงเรื่องของสุขภาพความงามแล้วก็อาหารเสริมด้วยอันนี้อยู่ในอันดับ 6 ครับอันดับ 5 ก็เป็นกลุ่มของโลจิสติกแล้วก็สัตว์เลี้ยงครับโลจิสติกที่พูดเนี่ยรวมไปถึงพวก Delivery คลังสินค้าอะไรแบบนี้ด้วยนะ ก็สูงถึง 92.6% ครับอันดับ 4 ก็คือการแพทย์แล้วก็ความงาม อันนี้สูงถึง 93.1 คะแนนนะรวมไปถึง เรื่องของที่อยู่ในอันดับ 4 ด้วยก็จะเป็นเรื่องของพวกการปล่อยกู้นะเงินด่วนโรงรับจำนำอะไรเงี้ยนะรวมถึง ธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะครับอันดับ 3 ก็เป็นอีคอมเมิร์ซแล้วก็สายมูอันนี้ค่อนข้างสูงมาก 93.7% ทุกครั้งที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะจะเห็นเรื่องของธุรกิจสายมูเนี่ยดังทุกครั้งนะตั้งแต่ปี 40 ผมก็เจอแบบนี้แล้วนะก็จะเห็นว่าธุรกิจสายมูเนี่ยโด่งดังทุกครั้งนะในช่วงเศรษฐกิจแย่ๆก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าเวลาที่เศรษฐกิจแย่จิตใจมันห่อเหี่ยวนะสายมูก็ถือว่าเป็นอันนึงครับที่อยู่คู่กับประเทศไทยแล้วก็ใครที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจแบบนี้ก็อาจจะต้องมีธรรมาภิบาลเพิ่มขึ้นนะในปีหลังๆนะเพราะว่า คนที่พลาดไปเยอะมากๆใน หลายๆปีก่อนนะก็เริ่มมีการเรียนรู้นะว่า มันอาจจะไม่ใช่คำตอบทั้งหมดนะมาดูอันดับ 2 นิดนึงแล้วกันก็เป็น Content Creator Influencer ยังคงมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากครับแล้วก็ได้คะแนนสูงถึง 94.5% ใครที่บอกว่าโอ้ยูทูบเบอร์หรือรีวิวเวอร์ทั้งหลายเนี่ยจะตายไปก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องยังต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะกว่าประเทศไทยจะไปถึงขั้นที่ เป็นแบบจีนนะเพราะฉะนั้น Content Creator แล้วก็ Influencer ยังโด่งดังอยู่นะครับในปี นี้นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายอันดับที่ 1 ครับ Cyber Security แล้วก็ Cloud Service ครับอันนี้สูงถึง 94.9% เพราะว่าโลกเนี่ยต้องการความปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็ต้องการพวกของ Data Cloud Service หรือว่า Data Center มากขึ้นเพราะว่าเราใช้ทั้ง Streaming ดู YouTube ดู Netflix ดูอะไรเงี้ยรวมไปถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยก็ผ่าน device แล้วก็แพลตฟอร์มเพราะฉะนั้น Cyber Security แล้วก็ Cloud Service เนี่ยถือเป็นธุรกิจอันดับหนึ่งในปีหน้าปีนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ธุรกิจที่เคยเด่นในปี 68 อย่าง Soft Power อย่างเช่นซีรีส์หนังการท่องเที่ยวโรงแรมเนี่ยก็หลุดโผครับในปีนี้ก็ต้องเห็นว่า กำลังซื้อของโลกค่อนข้างไม่แน่นอนแล้วก็มองหาสิ่งที่เรียกว่า เป็นการใช้งานในชีวิตประจำวันจริงๆนะมาดู 10 อันดับธุรกิจดาวร่วงในปี 69 บ้างนะครับว่าเป็นอะไรบ้างอันนี้คะแนนเขาต่ำกว่า 20 คะแนนนะก็คือ อันดับ 10 ก็คือรถมือ 2 ครับเพราะว่า การเข้ามาของรถ EV นั่นเองนะทำให้ตลาดรถมือ2กระทบหนักมากอันดับ9ก็คือร้านถ่ายรูปล้าง อัดภาพแบบดั้งเดิมอันนี้อาจจะค่อยๆน้อยลงแล้วก็น้อยลงอีกนะครับอันดับ8ก็ของเล่นเด็กครับเพราะว่าช่วงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนี่ยการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยก็จะ ค่อยๆน้อยลงนั่นเองอันดับ7เฟอร์นิเจอร์ไม้แบบดั้งเดิมอันนี้ก็อาจจะตายไปนะเพราะว่าคนเริ่มให้ความสำคัญกับดีไซน์มากขึ้นเรื่อยๆอันดับ6ก็ธุรกิจถ่ายเอกสารไม่แน่ใจปัจจุบันนี้น่าจะเหลือน้อยแล้วนะเพราะว่า เอกสารทางราชการส่วนใหญ่ก็เป็นแบบดิจิตอลได้เยอะขึ้นนะครับอันดับ5ก็กลุ่มอุตสาหกรรมที่ผลิตสิ่งทอแล้วก็เครื่องนุ่งห่มนะอันนี้ในประเทศไทยอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าจากต่างประเทศมันถูกกว่าแล้วก็นำเข้ามาถูกนั่นเองนะอันดับ4ก็ร้านโชห่วยทั้งหลายครับถ้ายังไม่ปรับตัวอันนี้อาจจะเหนื่อยนะครับอันดับ3ก็คือสื่อสิ่งพิมพ์ครับ ที่ไม่มีแพลตฟอร์มออนไลน์เป็นของตัวเองคือถ้าสื่อสิ่งพิมพ์นั้นมี เรียกว่าแพลตฟอร์มออนไลน์ของตัวเองอาจจะไปต่อได้แต่ถ้าไม่มีอันนี้อาจจะได้ bye bye กันในปีนี้นะครับแล้วก็อันดับ2ครับก็คือร้านขายหนังสือแล้วก็แผงหนังสืออันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะยกเว้นว่าเป็นร้านแบบ special หรือว่าอีเวนต์สำคัญสำคัญจริงๆนะถึงจะยังขายหนังสือได้แล้วก็อันดับ1ครับก็คือ ร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่อันนี้อาจจะหายไปแล้วนะเพราะว่าวันนี้คนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเล่นเกมออนไลน์ได้ผ่านมือถือนะเด็กเดี๋ยวนี้ก็คงไม่ต้องไปอยู่ที่ร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่กันแล้วนะอันนี้ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าธุรกิจยอดแย่ในช่วงปี 2569 ที่เกิดการ predict ขึ้นของ หอการค้านั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่ามันเป็นการคาดเดาเนาะแล้วก็ ดูจากเทรนด์แล้วก็สำรวจ มาจากพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับสายเทคโนโลยีต่างๆโดยเฉพาะ AI ก็แน่นอนครับกำลังมาแรงแล้วก็สามารถสร้างผลกำไรได้สูงถ้าเกิดว่าเราเริ่มปรับตัวนะก็จะมีธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยี AI Security Cloud Service ต่างๆแบบนี้ถ้าเราเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยก็จะได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีนะครับอีกอันหนึ่งก็คือสายมูนั่นเองนะ ก็ลองดูแล้วกันครับว่า พอจะเป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหนสำหรับเทรนด์ของธุรกิจในช่วงปี 2569 ใครกำลังทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรแล้วดีก็แนะนำหรือว่าพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับส่วนตัวผมมองว่าปีนี้เองเนี่ยสถานการณ์เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะเพราะฉะนั้นอาจจะมีการเรียกว่า ใช้จ่ายที่ประหยัดนะนั้นใครที่สร้างสินค้าหรือบริการที่คุ้มค่า น่าจะตอบโจทย์นะตอนนี้เราเริ่มเห็นร้านอาหารหลายๆร้านนะเพิ่มพอชั่นใหญ่ขึ้นราคาถูกลงคุณภาพอาหารดีขึ้นนะก็ลองสังเกตดูครับว่าเริ่มมีลักษณะแบบนี้มากขึ้นหรือเปล่านะครับ
หมอนสุขภาพเทมซอฟรุ่น 3D Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่น หรือปวดต้นคอ หมอน 3D Orthopedic จาก Temsoft ถูกออกแบบมาเพื่อให้รองรับสรีระแบบ Ergonomic ช่วยลดการตึงของต้นคอ และทำให้หลับลึกมากยิ่งขึ้น ด้วยนวัตกรรม Cooling Genesis ที่สามารถดูดความร้อนออกจากศีรษะ และทำให้การนอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถเพิ่ม Deep Sleep ได้สูงสุดอีก 45 นาที ด้วยดีไซน์ที่โค้งเว้ารองรับสรีระของศีรษะและต้นคอ ไม่ว่าจะเป็นการนอนแบบหงาย ตะแคง หรือนอนคว่ำก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการหลับลึกได้ดีมากยิ่งขึ้น สามารถซื้อได้ที่ FN ทุกสาขาและ FN Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ